สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน พบกับจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์นั้น มีประสบการณ์การทำนายด้วยไพ่ทาโร่ชั้นสูง โหราศาสตร์ไทยชั้นสูง การตั้งชื่อสิริมงคลตามหลักโหราศาสตร์ไทยชั้นสูง เลขศาสตร์ชั้นสูง อายตนะ6ชั้นสูง และพลังเงาชั้นสูง มากกว่า 29 ปีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมากกว่าหลายพันดวงด้วยกันนะครับ วันนี้จิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์จะมาทำนายดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดในวันศุกร์ประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2564 นะครับ ก่อนอื่นจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ขอออกตัวก่อนว่าการทำนายการกุศลในครั้งนี้นั้น ไม่ได้เป็นการทำนายเจาะจงดวงชะตาเฉพาะรายบุคคลทั้งสิ้นนะครับ แต่จะเป็นการทำนายภาพรวมในวงกว้างของทุกคนที่มีดวงเกิดภายในวันนี้เท่านั้นนะครับ ดังนั้นจะให้มีความแม่นยำเกิน 99% ทุกคนก็คงจะเป็นไปไม่ได้ แต่จะมีความแม่นยำประมาณ 80% ขึ้นไปนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากทุกคนที่เกิดภายในวันนี้นั้น ยังมีลักษณะการกระทำที่แตกต่างกันออกไป การสั่งสมบุญบารมีในชาตินี้ที่แตกต่างกันออกไป การใช้สีและอัญมณีในแต่ละวันที่แตกต่างกันออกไป ลักษณะโง่เฮงที่แตกต่างกันออกไป ลักษณะการแต่งกายที่แตกต่างกันออกไป การใช้เครื่องรางของขลังที่แตกต่างกันออกไป และลัคนาราศีตามเวลาที่เกิดแตกต่างกันออกไปอีกด้วย ดังนั้นหากคุณต้องการคำทำนายที่มีความแม่นยำเกิน 99% แล้วก็ จะต้องโทรมาดูดวงสดทางโทรศัพท์กับจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์เท่านั้นนะครับ เพราะจะสามารถทำให้รับผลคำพยากรณ์ที่มีความแม่นยำเพิ่มมากขึ้นกว่านี้ เนื่องจากสามารถเจาะจงดวงรายละเอียดเฉพาะรายบุคคลเพิ่มเติมมากขึ้น ตามลักษณะที่แตกต่างกันออกไปได้มากขึ้นกว่านี้แน่นอนนะครับ เอาละครับ ตอนนี้จิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ก็จะเริ่มทำการตั้งจิตเป็นสมาธิ ด้วยใจที่สะอาดบริสุทธิ์เพื่อที่ทำการเลือกไพ่ทาโร่ออกมาจำนวน 10 ใบ ให้กับผู้ที่เกิดในวันศุกร์ประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2564 นะครับ ไพ่ใบที่ 1 ที่กำลังหยิบได้สดๆร้อนๆในตอนนี้ก็คือ Page of Cups ไพ่ใบที่ 2 Queen of Wands ไพ่ใบที่ 3 King of Swords ไพ่ใบที่ 4 Ace of Cups ไพ่ใบที่5 King of Wands ไพ่ใบที่6 Page of Wands ไพ่ใบที่7 Nine of Pentacles ไพ่ใบที่8 The High Priestess ไพ่ใบที่9 Three of Pentacles และไพ่ใบที่10ที่กำลังหยิบได้สดๆร้อนๆในตอนนี้ก็คือ Nine of Wands เอาละครับตอนนี้จิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ก็จะเริ่มทำการทำนายดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดในวันศุกร์ประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2564 นะครับ ในอนาคตตัวคุณจะมีชีวิตที่ผูกพันหรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องเด็กๆนะครับเช่นบุตรหลานบริวารเด็กๆเข้ามาออดอ้อนเอาใจตัวคุณหรือมีชีวิตที่ผูกพันเกี่ยวข้องกับเด็กๆอยู่เป็นประจำตลอดเวลานะครับ แล้วก็เป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่ายอีกด้วยนอกจากนี้บุตรหลานบริวารเด็กๆก็ยังนำความสำเร็จในเรื่องของการเรียนการศึกษาเรื่องหน้าที่การงานมาให้คุณได้รับรู้ได้ด้วยเช่นเดียวกันและถ้ามีบุตรหลานบริวารเด็กๆเป็นผู้ชายก็จะดีมากหรือว่าช่วยเหลือเรื่องการงานได้ดีมากในเดือนนี้นะครับ และตัวคุณก็จะมีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็นเพิ่มมากขึ้นนะครับ เช่นทำอะไรเนี่ยคุณก็มักจะไม่ขาดคนคอยช่วยเหลือตัวคุณ แต่ในอนาคตปัญหาเรื่องการงานจะเกิดขึ้นนะครับเช่นบางคนตกงานหรือขอลาออกจากงานเองเพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมาจากตัวของคุณเองขาดความอดทนในการทำงานขาดความรอบคอบในการทำงานก็เลยลาออก จากงานมาเองหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ไม่สำเร็จเนื่องจากตัวคุณ ขาดการวางแผนงานที่ดีขาดความละเอียดถี่ถ้วนและขาดความอดทนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นความอดทน ความละเอียดรอบคอบและการวางแผนงานที่ดีจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นในเดือนนี้ จึงจะสามารถทำให้งานตัวคุณผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับและระวังปัญหาเรื่องเอกสารในการทำงานด้วยนะครับต้องรอบคอบนั่นเอง จึงจะสามารถผ่านไปได้ด้วยดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้มีคุณสมบัติ3อย่างนี้คุณจึงจะสามารถดำเนินงานได้ต่อไปนั่นเองนะครับ และยังแสดงว่าจะมีลูกค้าขาประจำเข้ามาอุดหนุนทำให้เงินทองไหลมาเทมาเพิ่มมากขึ้นนะครับ ทำให้การเงินของตัวคุณเนี่ยมีเงินก้อนใหญ่หมุนเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะหลังจากวันที่15เมษายนไปแล้วนะครับเงินก้อนใหญ่ก็จะมีขึ้นมามากขึ้นนะครับและคุณจะมีโชคมีลาภนะครับได้มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะครับ นำโชคลาภให้กับตัวคุณ ก็ขอให้เสี่ยงโชคตามนั้นดูนะครับ เป็นโชคลาภแบบไม่คาดฝันได้ และโชคลาภยังมาได้จากอีกทางหนึ่งคือจากญาติห่างๆที่เป็นผู้หญิง หรือเพื่อนร่วมงานที่ไม่สนิทกันนักที่เป็นผู้หญิงนะครับ นำโชคลาภมาให้กับตัวคุณได้นั่นเองนะครับ และถ้าตัวคุณมีเพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้หญิง หรือว่ามีญาติห่างๆที่เป็นผู้หญิงนะครับ ก็จะช่วยเหลือเรื่องการงานเรื่องการเงินได้เป็นอย่างดี ไม่เช่นเขาก็จะนำโชคลาภให้กับตัวคุณนะครับ ในเดือนนี้นะครับ คุณมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถได้เงินก้อนใหญ่หรือขายที่ดินได้ หรือประสบความสำเร็จด้านวัตถุสิ่งของบางอย่างที่อยากจะได้มานานก็มักจะได้นะครับ ก็เรียกว่าฐานะการเงินหรือว่าเรื่องทรัพย์สินดีขึ้น หรือประสบความสำเร็จสูงสุดเรื่องทรัพย์สินเงินทองนั่นเองนะครับ พี่น้องเพื่อนสนิทก็มีแต่ความรักความเมตตาจริงใจมอบให้เข้ามาเอาใจคุณนะครับ เต็มไปด้วยความจงรักภักดี ไม่เกิดการขัดแย้งกันนะครับ นอกจากนี้นะครับ ผู้หญิงก็มักจะช่วยเหลือตัวคุณเรื่องหน้าที่การงานได้ดีอีกด้วยนะครับ จะมีผู้หญิงปรากฏตัวขึ้นในอนาคตลักษณะผิวดำแดงรูปร่างสันทัดนะครับ อายุรุ่นราวคราวเดียวกับตัวคุณนะครับ เข้ามาช่วยเหลือให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องหน้าที่การงานได้ดี และตัวคุณยังมีโอกาสได้เข้าไปพบปะสังคมผู้คนจำนวนมาก และไม่ขาดคนช่วยเหลือเรื่องการงานแน่นอนนะครับ และจะมีผู้ชายปรากฏตัวขึ้นในอนาคตนะครับ ผิวดำแดง รูปร่างสันทัด อายุมากกว่าคุณนะครับ ให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องการงานได้ดี และมีเข้ามาอีกคนหนึ่งผู้ชายอายุมากกว่าตัวคุณเช่นเดียวกัน ลักษณะผิวดำแดงรูปร่างท้วมกำยำล่ำสันนะครับ เข้ามาช่วยเหลือให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องหน้าที่การงานได้ดีเช่นเดียวกัน ตัวคุณอาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกับผู้ใหญ่ในวงงานที่เป็นผู้หญิงบ่อย ในเดือนนี้นะครับ ก็ต้องพูดจาอ่อนโยนอยู่เสมอ การทะเลาะจะได้ไม่เกิดขึ้นนะครับ แต่เขาก็ให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องหน้าที่การงานได้ดีในเวลาเดียวกันนะครับ ผู้ใหญ่ในวงงานที่เป็นผู้ชายก็อาจจะโทรศัพท์ติดต่อสื่อสารเข้ามา หรือได้รับทราบข่าวดีเรื่องการงานจากผู้ใหญ่ในวงงานเป็นผู้ชายนั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าช่วยเหลือได้หมด ให้คำแนะนำปรึกษาที่ดีได้ เพียงแต่ตัวคุณเองนั่นแหละ อย่าไปทำปัญหาเสียหายในเรื่องหน้าที่การงานได้ตัวของคุณเองนะครับ เช่นขาดความละเอียดถี่ถ้วน ขาดความรอบคอบ แล้วก็วางแผนงานไม่ดีนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังที่ตัวคุณเอง เพราะว่านอกนั้นคนอื่นก็มักจะให้คำแนะนำปรึกษา ที่ดีได้เรื่องหน้าที่การงานนะครับ ถ้ามีลูกค้าขาประจำที่เป็นผู้หญิงก็จะดีมาก เพราะว่าจะช่วยเหลือเรื่อง การเงินแล้วก็เรื่องการงานได้ดีในเดือนนี้นะครับ ส่วนเรื่องการเรียนการศึกษานะครับระมัดระวังสอบตก1วิชานะครับ ก็ต้องตั้งใจเรียนให้มากกว่านี้นะครับ แล้วก็ระวังปัญหาเรื่องเอกสารเรื่องการเรียนนะครับ ก็ต้องรอบคอบแล้วก็ หมั่นตั้งใจเรียนให้มากกว่านี้นะครับ ต้องใช้ความพยายามนะครับ มากกว่าเดิมหลายเท่านะครับ ถึงจะสำเร็จนั่นเองนะครับ ต่อไปในเรื่องของความรักนะครับทำนายว่า จะมีเด็กนะครับ เด็กชายนะครับ ผิวขาวอวบ ปรากฏตัวขึ้นนะครับ แรกๆเขาก็เป็นโสดอยู่หรอกนะครับ แต่ตอนหลังนะครับ มีหญิงผิวดำผอมเข้ามาแย่งความรักไป ทำให้เกิดปัญหารักซ้อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีที่จะทำให้ตัวคุณมีเสน่ห์ในเดือนนี้ ไม่ว่าคุณจะรักใครก็ตามนะครับ คุณก็จะต้องพูดจาอ่อนโยนอยู่เสมอนะครับ ทำตัวอ่อนโยน เช่นเป็นผู้ชายก็ต้องเป็นสุภาพบุรุษ ดูเป็น Family Man ที่มากกว่านี้ พูดจาไพเราะนะครับ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็ต้องอ่อนโยน อ่อนหวาน พูดจาไพเราะให้มากกว่านี้ เสน่ห์ก็จะมานะครับ แล้วก็รู้จักพูด รู้จักทักแชท รู้จักโทรศัพท์ ติดต่อสื่อสาร มากกว่าที่จะเงียบหรือนิ่งเฉย ก็ทำให้ตัวคุณ มีเสน่ห์เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับ ไม่งั้นคู่แข่งก็อาจจะ ฟาดเขาไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ คนรักในเดือนนี้นะครับ ก็จะเป็นคนที่อ่อนโยน นุ่มนวลใจดีนะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาการทะเลาะเนี่ยแทบจะไม่มีนะครับ เรียกว่าคนรักจริงใจ แล้วคุณก็จะมีโชค เรื่องความรักใหม่งอกออกมาด้วยนะครับ ก็ถือว่าจะมีเสน่ห์ได้รับการเอาใจ แถมมีรักใหม่งอกออกมาอีกนะครับ เช่นคุณก็จะมีโชคเรื่องความรักใหม่กับผู้ชายที่ มีอายุมากกว่าตัวคุณนะครับ ผิวดำแดงรูปร่างสันทัดด้วยนะครับ แรกๆเขาก็เป็นโสดอยู่หรอกนะ แต่ตอนหลังก็มี ควีนผิวดำผอมเข้ามาแย่งความรักไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ จะมีโชคเรื่องความรักกับผู้ชายผิวดำแดง รูปร่างท้วมด้วยนะครับ อายุมากกว่าตัวคุณ ถามว่าคนไหนดีสุด ที่เกิดปัญหารักซ้อนน้อยสุดก็เป็นผู้ชาย ผิวดำแดงรูปร่างท้วมกำยำล่ำสันอายุมากกว่าคุณนั่นเองนะครับ นอกนั้นให้คุณระวังว่าแรกๆเขาก็เป็นโสดแต่ตอนหลัง จะมีคนผิวดำ เข้ามาแย่งความรักไปได้ง่ายนะครับ เนื่องจากคุณอาจจะประมาทเผลอเลอนะครับ ขาดความอ่อนโยน ขาดความสุภาพนุ่มนวล ในบางครั้งนะครับทำให้คู่แข่งพยายามแย่งไปนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องแก้ตรงจุดนี้แสดงความอ่อนโยน ออกมาให้มากขึ้นทั้งการพูดทั้งการกระทำนะครับ เสน่ห์คุณก็จะยิ่งแรงมากขึ้นคู่แข่งก็จะได้ ตามไม่ทันนั่นเองนะครับ และคนที่แต่งงานแล้วนะครับคุณก็จะมีบุตรได้ง่ายด้วยในเดือนนี้นะครับ ก็เรียกว่าจะมีโชคเรื่องการมีบุตรมีลูกได้ง่ายด้วยนะครับ แล้วก็ สำหรับท่านชายนะครับคุณก็จะมีโชคเรื่องความรักกับควีนผิวดำแดง รูปร่างสันทัดนะครับอายุรุ่นราวคราวเดียวกับตัวคุณนะครับแต่คุณก็ต้องระวังนะครับว่าเขาอาจจะมีเจ้าของแล้วนะครับ เป็นเด็กผิวขาวอวบเข้ามาแย่งความรักไปเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องดูให้ดีก่อนว่า ควีนผิวดำ ผอมคนนี้ มีแฟนอยู่แล้วหรือยัง นะครับ แล้วเขาก็มาชอบคุณอีกทีหนึ่งนะครับคุณก็ต้องดูให้ดีก่อนนะครับ แล้วก็ ถ้ามีเด็ก ที่เป็นควีนผิวดำผอมเข้ามาชอบคุณอีกคนหนึ่ง ก็จะมีเจ้าของอยู่แล้วเป็น คิงนะครับผิวดำผอมเข้ามาแย่งความรักไปนะครับเพราะฉะนั้นก็เรียกว่า ถ้าสุภาพบุรุษนะครับมี ควีนเข้ามาชอบคุณนะครับ คุณก็ต้องดูให้ดีก่อนว่าเขามีแฟนแล้วหรือยังนะครับไม่งั้นคุณก็จะเจอปัญหารักซ้อนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ไม่ว่าตัวคุณจะรักใครนะครับถ้าคุณอยากจะมีเสน่ห์นะครับ คุณก็ต้อง พูดจาอ่อนโยนแสดงความเป็นสุภาพบุรุษ gentleman family man ออกมาให้มากกว่านี้แสดงถึงความรักเด็กออกมานะครับ คุณก็จะยิ่งมีเสน่ห์ ต่อคนที่คุณชอบนะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ ทำให้ความสัมพันธ์นะครับ ราบรื่นอีกด้วยมากขึ้นนะครับ ก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ ดังนั้นก็ขอจบคำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดในวันศุกร์ ประจำเดือน เมษายนปีพุทธศักราช 2564 แต่เพียงเท่านี้นะครับ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์ผลิตคลิปการทำนายการกุศลดีๆแบบนี้ เพื่อคอยช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาชีวิตให้กับตัวคุณดีขึ้นในทุกๆเรื่องด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนโชคดีและมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่ปรารถนาและตั้งใจเอาไว้เลยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ